เห็นบ่ ฮะ นั่น นั่น ตัวนึงนั่น นั่น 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 อย่าฟ้าวกวน อย่าฟ้าวกวนพ่อ เดี๋ยวไปก่อน มา มา อย่ากวนน้ำ อย่ากวนน้ำ โอ้ย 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 นี่ ปู ปู ปูเด้นี่ อย่าฟ้าวกวนน้ำ เปื้อนหมดเลย ไปล้างตัวนะ ขึ้นบ้าน โอ้ ตายเลยแป้ เปียกหมด โอ้ พามาเล่นเลยเนี่ยนะ เอาหยังอีกเนี่ย หาหยังอีกอะ เดี๋ยวก่อนพ่อแม่ มันก็ไป อีปูก็หายหมดตัว นี่ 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 แป้ โอ้ย เหยียบเจ้า เห็นไหม เหยียบแล้ว นี่ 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 เฮ้ย นี่ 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 เห็นบ่นี่ ได้แล้ว เห็นบ่นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว เห็นบ่นี่ เห็นกันแล้วไหม โอ้ย ไป ไป เดิน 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 มา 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 นี่ โอ้ย มีกบ มีเขียด เฮ้ย อึ๊บ มีหอดเขียดวะ อุ้ย ไปแล้ว ปล่อยมันเขียดตัวเดียว หาปูมา เร็ว เร็ว ไป เดิน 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 มา เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว ไปล้างตีนขึ้นบ้านเลยนะ เห็นไหม มอมมด มอมมด อู้ คางคกใหญ่ มีบ่ มีบ่ ฮะ มีบ่ มีบ่ เห็นบ่นี่